สวัสดีครับมื้อนี้มาพี่น้อง มาต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนพี่น้อง น้ำเดือด ไก่เดือดแล้วล่ะพี่น้อง ซอยข่าก่อนพี่น้อง ย่างน้อยนึงล่ะ เออ หั่นข่า ข่าตะไคร้ใบมะกรูด โอ้ยว่ามันข่า แค่ข่าแก่แต่ พากันได้หยังกิน ข้าวก่อนเฮ็ดงานเนาะ เฮ็ดหยังก็เป็นกำลังใจให้กันเด้อครับเด้อ ทุกสาขาอาชีพหน้าที่การงาน สู้ๆไป ว่าหน้าที่การงานหรือ พี่น้อง YouTube สุขูสุคน ที่เขามา ติดตามหนุ่มอุบลเด้อครับเด้อ หรือพี่น้องใน เฟซบุ๊ก ทุกคู่ทุกคนนั่นละที่เขามาติดตามหนุ่มอุบล ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อผลักดันกัน อู้ พามาต้มยำ ต้มไก่ฮะต้มยำเดี๋ยวต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อน ต้มส้มมันต้มยำต้มส้มพี่น้อง ขาไก่น้อยพี่น้อง นี่แหละครับเลี้ยงการเลี้ยงไก่ เฮาบ่มีเฮาก็ได้ ขาพอได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเฮา นี่พี่น้อง เลือกใบมะกรูด ใบมะกรูดทำนี่พี่น้องสีจักหน่อยดู เครื่องเคียงเฮา ใส่ไปเลยพี่น้องเดือดบุกๆแล้ว อ้าว อ้าว นี่แหละข่าตะไคร้ใบมะกรูด ครบเครื่องต้มยำ นี่สูตรเด็ดพี่น้อง ใบมะขามอ่อน ขึ้นมาหมู่บ้าน พูนต้นมัน ต้นเก่าอันหลายพี่น้อง ขึ้นเห็นแมงกินนู่นหน่อยออกมาหลายพี่น้องเดี๋ยวจะได้ สั่นอยู่ปีกายผมสั่นได้หลายหลาย กินนู่นหน่อยปีกายคือได้คักแต่ผู้นี้ปีนี้คือบ่ทันหลายอยู่ พี่น้อง สั่นแต่เทื่อได้เป็นคู่เด้พี่น้องกินนู่นว่านปีกายไหม มันว่านปีกายเออหลายอีหลี ปีนี้เงียบ ก็ ก็ได้กินไอ้ก็มีหน่วยที่แบบขาม ผมไม่ขาตอนมันไอ้ กำลังลง คันไหนมันลงทีเดียวหันแล้วข้าวเดียวหันแล้วใบเกลี้ยงกิ๊บบ่เป็นหน่วยให้ดอก เพราะว่าอาหารทุกอย่าง พืชทุกอย่างมันต้องเลี้ยงใบด้วยน้ำโอ้เลี้ยงนะเลี้ยงอาหารด้วยใบ กับดินเนาะ ดูดสารอาหารนี่พี่น้องว้า ขอท่าขอท่า พี่น้อง นะ ใส่หลายโหลดใบมะขาม มา เห็นบ่พี่น้องผมคือบ่เห็น เหลื่อมวัน กินบะย่อมก็บ่เห็น โอ้ย ตกใจโอ้ย อย่างน้อหมาผ่านเนาะ ผ่านแข้งผ่านขาบ่ไปใส่ดอก <laughs> เอานี่พี่น้องได้ละ เห็นไหมพี่น้อง กดลงเยอะหน่อย ใส่ข้าวนอกน้ำพี่น้อง ข้าวนอกไก่ ใส่หนึ่งพอ นี่พี่น้องสูตรเด็ด ปลาแดก ใส่เกลือก็ได้ใส่ปลาแดกก็ได้ตามมัก ผมใส่ ปลาแดกน้ำปลาเอา แต่ก็แซ่บเบิดละ ต้ม ต้มไก่บ้านๆต้มไก่บ้านสูตรบ้านๆใส่น้ำปลาแดกคือเขา สูตรนมอุบล อ๋อมันกระเทียมบ่มีดอก ใบหอมก็บ่มีเด้พี่น้องนี่ทำนี้บ่เป็นหยังดอก ใส่เข้า พี่น้องไก่ ล้วนไว้แล้วล่ะ ไก่น้อยนี่นะ บ่มีเงินก็กินไก่นะพี่น้องเอ้ย ผมกำลังเลี้ยงไก่บางปีสองปีนี่พี่น้อง แต่กี้บ่มีแนวกินนี่ คือบ่มีเลยเด้ แต่เลี้ยงไก่มานี่ บ่มีแนวกินกับพ่อได้กิน แต่กี้บ่มีแนวกินนี่ก็คือหาเก็บผักเก็บหญ้าลวกครับพี่น้อง สมัยนี้มีไก่ขาไก่ แต่โดนๆผมยังสิกินไอ้เอาหนูมาย่างเนาะ ผมบ่ค่อย อันนี้ปานใดหนู พี่น้องว้าย ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนแซ่บๆแบบหนุ่มอุบลครับผม อืม สไตล์หนุ่มอุบล ใส่ปลาแดก เอาปลาแดกเป็นหลักผมเฮ็ดกับข้าว แต่อาหารอีสานเฮาดอกว่า แต่อาหารไอ้ พวก แกงกะทิแกงหยังนี่ก็ใส่กะปิใส่หยังอยู่ มีพริกพี่น้อง ใส่ลงไปเลย นาน อัดไฟเขาบาดนี่ บุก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 เลยพี่น้องเอ้ย สรวดปรุงไปเลย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายแห้งกะกาย โลนเบิด มาแต่เป็นขนโลนเบิดละ ผมผม อ้าว จูไฟเขาบัดนี้ ข้าวเดียวก็สุกดอกไก่น้อยว่ามันไก่ใหญ่ไก่โตโลกว่านี่นะพี่น้อง ตับไตก็ ฟาดตั้งแต่ขึ้นหมดละ ข้างในมัน พี่น้องเดือดนะพี่น้อง บุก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 แล้ว ดู ไม่ งาปลามันแข็งเลย เดือดไว้อีดี นั่นพี่น้องเอ้ย โอ้ แก้ว ผมจะหน่อยก่อน อ่าให้เขาเบิ่งกับฝากไลค์ฝากแชร์เลยนะครับเด้อ ต้มไก่บ้านมื้อนี้ ต้มไก่บ้านแบบบ้านๆสไตล์หนุ่มอุบลพี่น้อง อืม ได้แล้วผมว่า พอผมล้วนไว้ สุกแล้ว อืม มันเหลื่อม เออสับนี่ หาพี่น้องมาได้แล้วนี่ เดี๋ยวให้แจ่วกัน ลวกไอ้ กระเจียวน้อยๆพี่น้อง เดี๋ยวให้แจ่วกัน แจ่ว มีแจ่ว อ๋อ เสียดายมัน อืม ข้าวคั่วจักน้อยพี่น้อง อืม นี่พี่น้อง แจ่วดีเฮามื้อนี้ อืม วะ พี่น้อง เห็นบ่ สายไหม ปรุงนิดหน่อย อืม โอ้ ข้าวเหนียวเขาพี่น้องเอ้ยนี่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ แซ่บๆก็นุ่มบนเด้อ เอาเขือบ้านเบิดอยู่ มันเบิดเก็บมา เดี๋ยวไปบ้านอ้ายเก็บมาเรื่อยอ่ะมาพี่น้องมา ต้มไก่ พี่น้อง อืม อืม โอ้ โอ้แซ่บคักวะ เออ มันไม่ได้ย่องเจ้าของดอก ก็สิว่าแซ่บ บ่ได้ต้มมา โดนล่ะ โดนอีหลีเลยเป็นปีเลยล่ะ บ่ได้ต้มไก่มาไม่ได้ไอ้ขัว ออมผัด อืม อืมหดน้ำทุเรียน ก้นมันเถอะ อืม แซ่บเลย โทษถึงว่า ก็สิ บ่ค่อยได้ต้ม ผัดแต่มันได้กินโดน มันอุ่น มันก็มีเครื่องน้ำนานเผ็ดพอดีพี่น้อง ต้มนี่อันนี้โคมหนึ่งพอดีเนาะเกิดถาดหนึ่งเพื่อ แค่น้อยโลกว่า มันเคยกินแต่แค่ ตับกับไตมันกับปีก หัวมันก็ให้หมานะไตตัวหนึ่งซ้ำนี่แหละ เฮ้ยคักอีหลีใส่ใบมะขามเนาะ อือ ค่ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อครับน้องบัวนี่เด้อแซ่บอยู่ เอาข้าวเจียว อืม โอ้คักอีหลี อืม จะหายให้ไกลหน่อยจะเศร้า นะครับข้อดีของการเลี้ยงไก่เลี้ยงหยังก็ แต่เราบ่มีเงินเราก็มาเฮ็ดกินได้ ถ้าไปซื้อเขาก็ ขาหนึ่งสามสี่สิบแล้ว เสียบดีเจียวดี ไม่ได้เอาขี้หมิ่นมาใส่นำ อืม เปิดเพลงฟังให้ ฟังเพลง อ่ะเนาะแฮปปี้อ่ะ อืม สวนข้างกันเขามาเฮ็ดเนี่ยอืมเขาเปิดเพลง เขาเป็นหยังเขาไม่ได้เปิดนะ เออ ถอยหลัง <coughs> อืม เนาะโอ้แซ่บดีนะ พี่น้องคนใต้เขาทำต้มใส่ขี้หมิ่นก็ใบมะขามซื้อพี่น้องเกลือฮะ เกลือสด แซ่บเลยอ่ะโอ้ผมมืดหลาย มันบ่เข้าน้ำเนาะ ผมขี้หมิ่นผมก็หลาย มันไม่หลายเป็นดงเลย ผมปลูกตอนมันมีราคา ตอนมีราคาพอแต่ปลูกมีหัวบ่เป็นราคาผมเลยไปขุดเกเรเลย นี่ แซ่บครับพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งฝากไลค์ฝากแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อ ต้มไก่พี่น้องไก่บ้าน เอาเบิ่ง คอมเมนต์มาคุยกันเป็นกำลังใจให้กันนะครับเด้อ เพราะว่า ว่าพี่น้องอีสานต่างบ้านต่างเมือง พี่น้องอยู่เมืองนอกเมืองนาครับพี่น้องชาวปลาว ทั่วโลกนะครับให้กำลังใจให้กันบ่ว่าเฮ็ดหยังขอให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานตลอดมื้อตลอดปีตลอดไปลุงบงขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ